ในความหมายของคำว่า เมื่อรู้จักตัวเองก็จะรู้จักพระเจ้า หมายความว่าอย่างไร <coughs> พี่น้องครับคำถามแรกที่เขาถามก็คือ เขาถามว่าในคำพูดที่เขาได้ยินมา เขาว่า ถ้ารู้จักตัวเองผู้ใดก็ตามรู้จักตัวเองผู้นั้นก็จะรู้จักพระผู้เป็นเจ้า คำพูดนี้ ถอดมาจากวจนะของนบีซึ่งจะมีบอกในกิตับตะซาวุฟทั่วไปที่ว่ามันอารอฟะนัฟซะฮูฟะกอดอารอฟะร็อบบะฮู หมายถึง ถ้าเราแปลมันอารอฟะนัฟซะฮูผู้ใดก็ตามรู้จักตัวตนของเขา ฟะกอดอารอฟะร็อบบะฮูแท้จริงผู้นั้นย่อมรู้จักพระเจ้าของเขา ซึ่งหมายความว่าหะดีษบทนี้ จากหลายแนวทางหลาย แนวทาง ที่จะทำให้คนหนึ่งได้คำว่ามะริฟะห์ หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือแนวทางที่ตัวเองพินิจพิจารณา ถึงโครงสร้างของตัวเอง ยูซุดของตัวเองการมีจุดเริ่มต้นของตัวเองการเปลี่ยนแปลงของตัวเองการอ่อนแอของตัวเอง ซึ่งเมื่อคิดถึงตัวเองแล้วพินิจพิจารณาวิเคราะห์ ถึงตัวเอง ความเป็นอัลลอฮ์ คือคอเล็กตัวเองนั่นคือมัคลุก เมื่อรู้แล้วว่าความเป็นคอเล็กกับมัคลุกมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง แน่นอนผู้นั้นก็ย่อมจะไม่ให้จุดเริ่มต้นให้กับพระเจ้า เพราะรู้ว่าตัวเองนั้นมีจุดเริ่มต้นพระเจ้าแตกต่างย่อมไม่มีจุดเริ่มต้น ตัวเองมีที่เพราะตัวเองบะฮรูพระเจ้ากอเดมพระเจ้าก็ไม่มีที่ ตัวเองมีทิศ ตัวเองมัคลุกแต่พระเจ้านั้นคอเล็กแน่นอนพระเจ้าก็ไม่มีทิศ ตัวเองอ่อนแอพระเจ้าผู้สามารถแน่นอนพระเจ้าผู้ทรงสามารถ นั่นคือความหมาย ของคำว่ามันอารอฟะนัฟซะฮูฟะกอดอารอฟะร็อบบะ ไม่ได้รู้แค่คำแปลแต่ยังไม่เข้าใจเลยไปให้อวัยวะให้ที่ให้ทิศ ไอ้นี้ไม่ได้เด็ดขาดผมยันมาตลอดยัน มาหลายสิบปียันมาหลายปีและยืนยันอย่างนี้ยืนยันจนกระทั่งอาคิเราะห์ พี่น้องจำให้ดีนะครับสิ่งใดที่พี่น้องเห็นสิ่งนั้นถ้ามีที่มีทิศ จะผิดแปลกพิสดารแค่ไหนก็ตามสิ่งนั้นคือมัคลุก อัลลอฮ์นั้นอยู่เหนือจินตนาการ อย่าว่าแต่มือจะจับต้อง สติปัญญายังต้องไม่ได้เลย ความเป็นอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เลยสิ่งใดที่เราคิด มโนภาพออกมาในสมองของเรา สิ่งนั้นคือมัคลูก นั่นจำให้ดีนะครับ นั่นคือความหมายที่ท่านถามว่า ผู้ใดรู้จักตัวเอง เขารู้จักพระเจ้าของเขา นั่นแหละความหมายผมได้อธิบาย